ก็คิดถึงเมืองไทยมากค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยอะนะคะ ก็ได้มาเจอคนไทยที่นี่ มารวมตัวกันเยอะแยะ มาทำบุญ มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็ทำให้หายคิดถึงเมืองไทยค่ะ
ก็เหมือนกันนะคะก็คิดถึงก็ยังคิดถึงเมืองไทยอยู่ แต่ก็ถ้ามีเทศกาลอย่างนี้ก็โอเค ก็ผ่อนคลายความคิดถึงเมืองไทยได้นิดหน่อย
ส่วนหนึ่งของความรู้สึกของคนไทยต่างแดนที่เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศการจัดฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทยและงานประเพณีสงกรานต์ประจำปีที่วัดไทยลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย
กล่าวเปิดงานและก็ตัดริบบิ้น
การได้มาพบปะพูดคุยร่วมทำบุญทำกิจกรรมทางพุทธศาสนารดน้ำดำหัวสรงน้ำพระสงฆ์และพระพุทธรูปในบรรยากาศแบบไทยๆของชุมชนไทยในต่างแดนช่วยให้หลายคนคลายความคิดถึงบ้านเกิดไปได้ไม่น้อยหลังจากห่างเหินการกลับเมืองไทยนานกว่าปกติในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเพราะสถานการณ์การระบาดของโควิด-19
เรา plan ว่าจะกลับตอนปี 2020 โควิดฮิตพอดีเลย เราก็เลยเลื่อนตลอด ก็คิดถึงอาหารคิดถึง Family ที่เมืองไทย แล้วก็เห็นว่ามีตอนเช้ามีใส่บาตรแล้วเราอันนี้คือเป็นอะไรที่ตั้งใจที่จะมาใส่บาตรกันอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้ใส่บาตรกันมานาน เพราะว่าช่วงตลอดโควิดเราก็ไม่ได้ทำเลย แล้วก็มาสรงน้ำพระด้วย มาดูมันเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคย เราไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้มานานมาก <laughs> ได้พูดคุยภาษาไทยกับเพื่อนพี่น้องคนไทย ป้าป้าอาอารู้สึกว่าช่วยให้ทำให้หายคิดถึงเมืองไทยมากขึ้นค่ะ
ไปครั้งล่าสุด 2017 5 ปี 4 ปี 5 ปีแล้วค่ะ ว่าจะ plan กลับไปเมื่อ2019พอดีโควิดก็เลยไม่ได้ไป
อัญชลีพงษ์ภมรพาลูกๆมาเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยและวันสงกรานต์ด้วยการตักบาตรถวายพระสงฆ์เพื่อให้ลูกๆได้มีโอกาสสัมผัสประเพณีและวัฒนธรรมไทยให้มากขึ้นรวมทั้งชิมอาหารไทยนานาชนิดจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอาหารวัดไทย
ก็ดีขึ้นได้สัมผัสบรรยากาศเหมือนสมัยก่อนเหมือนอยู่เมืองไทยเจอคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้มีกับข้าวไทยอาหารไทยกลับมาเปิดเหมือนกันแล้วก็ ซื้อกับข้าวได้ <laughs> เพื่อนชอบทุกคนก็ชอบส่วนมากก็แวะมาที่วัดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพวกหมูปิ้งส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเธอไปทำอะไรมาครับ
มาไหว้พระ
มาไหว้พระครับชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
ข้าวเหนียวครับ
การเฉลิมฉลองสงกรานต์ในปีนี้ของชุมชนไทยในลอสแอนเจลิสดูเหมือนจะผ่อนคลายมาตรการป้องกันมากขึ้นหลังสถานการณ์การระบาดเริ่มคลี่คลาย
มันเหมือนกับว่าปลดล็อก เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปไหนมาไหน เราก็ต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็คือโอเคเราถ้าเป็น outdoor หรือว่าไม่ก็ indoor เราก็ feel free ที่จะใส่หน้ากากหรือไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ มันก็รู้สึกว่าทำให้เราอยากจะออกมาแบบใช้ชีวิตหรือไม่ก็มาทำบุญแบบนี้ค่ะ มากขึ้น
ก็ดีใจตอนนี้ก็ได้กลับมาวัดแล้วก็เริ่มมีกิจกรรมร่วมกันเหมือนเดิม มันก็ยังไม่ค่อย 100% นะเนาะทุกๆคนก็ยังต้อง ทิ้งระยะห่างแต่ว่าตอนนี้ทุกๆอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นเนี่ยก็เตรียมป้องกันนะมีฉีดสเปรย์บ้างเช็ดบ้างแล้วก็ใส่หน้ากากตลอดส่วนตัวเล็กก็ต้องมีแบบหาอะไรคลุมหน่อยนึงอะค่ะ
แม้บางคนอาจจะยังไม่มีโอกาสกลับไปเยี่ยมเมืองไทยในเร็วๆนี้ ชาวไทยในต่างแดนก็ขอใช้โอกาสนี้อวยพรในวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยส่งไปถึงชาวไทยทุกคน
ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปีใหม่ค่ะ
สงกรานต์ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนคลาดแคล้วจากโควิดนะคะ แล้วก็ให้มีความสุขมากๆ เฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ
ค่ะก็สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้คนไทยมีความสุขเยอะๆมากๆเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะพ้นจากโควิดเร็วๆนี้
Of course. Happy Songkran!
สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ VOA ภาคภาษาไทยรายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย